สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยในประเทศและต่างประเทศเนาะพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าอยู่บ้านน้องโพสีแต่ว่าน้องโพสีบ่อยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย มาหาหลอกกินหมักพร้าวก่อนพี่น้อง <laughs> มาหาหลอกกินหมักพร้าวก่อนมาซั่น มาเยี่ยมมายามเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็เห็นเพิ่นนั่งเผากะอยู่ คิดอยู่ว่าต้องได้กะเลยแหละว่ะบ่ได้มาแต่โดนแหละ ตอนนี้
เรียกคอว่าแจ้งนี่
ตอนนี้ละสาวเพิ่นสี
เราจะให้เอา
ให้ละบ่าวเนาะขึ้นมะพร้าวให้หลานสาวกินพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาแต่ดนเลย อันนี้มะพร้าวกับมะพร้าวอยู่เฮือนนั่นข้างๆเพิ่นดอกเพราะว่ามะพร้าวเพิ่นยังบ่แก่ เออ
ตัวฉันท้องหน่วยพอได้กิน
อืม ตัวใดเป็นตากินนั่นแหละ นี่สองสองหมากนี่จะว่าแก่แล้วจังเนาะ ต้นนี่เฮาว่าพอดีกินมาจากละบ่าว
มึงดูนะมึงก็มาได้อยากซื้อเมื่อเห็ดมันหวานสินู่นตู้ บอกข้าวเรืองกาบเรือง
อืม มะพร้าวเรืองละลายเนาะ
เว้ยเราขายบาง
โอ้มะพร้าวละลายอะไร
นี่พ่อพ่อสิ แทงตัวนี้ แทงตัวเขาต่อยบางใด
มันสิบ่แก่บ่ละสาว
ลูกร้านเรามาแล้วต่อย โอเคเนาะ
อืม ผ้าก็บ่ได้ถือมาเนาะ กำลังเพิ่นกำลังสิมาขึ้นพี่น้องเอ้ยขึ้นมะพร้าว อันนี้คืออยู่บ้าน นาหอยปังบ่ละสาว บ้านบ้านนาหอยปังน้อยเนาะ บ้านนาหอยปังน้อยพี่น้องเอ้ยทางต่อกับบ้านนาดูเนาะ หลังจากที่ว่าเฮามาหา แม่ลูกสี่แล้วเฮาก็ผ่านมาพี่เลยพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามละสาวเลย น้องโพสีเพิ่นไปหาขุดจิโร่พี่น้องเอ้ยบริเวณเดินเฮือนละป้าเท่ามืดพล
มาคืนเอาพ่อมึง
ละสาว กึบกล่องเลย มีทุกทางพี่น้อง ฝนก็สิมาเพราะฝนเลยพี่น้องเอ้ย ต้นมะพร้าวเตี้ยนะต้นมะพร้าวแล้วเนาะ
นี่แต่แล้วอ่ะแล้วเสือมันได้นะ
อื ม
เดี๋ยว
นี่ต้นมะม่วงอ้อมพ่อพี่น้อง
คือคืออะไรมันจะพอดีกิน
เดินบ้านเพิ่นกวางๆแล้วเสาต้นเบี้ยหยังอันนี้นะบ่
เดี๋ยวเบิ่ง
ฮะ
ฮะ
เบี้ยหยังเป็นเครือนี่
ไหน
นี่เป็นเครือนี่หวานบ่เลยหยัง
มาเนี่ย
อืมหมากบังกรบ่
เออ
เออฮากะว่าอยู่ โอ้เต็มไปหมดเลยผู้เพิ่นปลูก ตอนนี้ระบ่าวกำลังเสียนเกาะมะพร้าวให้พี่น้อง เพราะว่าในเฮือนยังบ่แก่เนาะ
อ่อน
ยังอ่อนอยู่เพิ่นก็เลยสิเกาะมะพร้าวให้กินตอนนี้ กำลังมาเบิ่งว่าหมากตัวใดแก่ตัวใดอ่อน
เจ้าว่าจะได้ค่ะต้นสองหมากนะบ่
แต่ว่า
<laughs>
เอาลงมือหมากหนึ่งต้น
มันสิเชื่อว่าละหลายคนเลยนะ บอก
ให้แล้วแพงมาตักหมากเลย
ได้แล้วเลย
ฮะ
อืม ฮะ
ถ้าตาดี
บอกว่าตาบดีไปคือหูแก่อ่อน
ก็เรื่องใหญ่แล้วเคย
<laughs> โอ
เล่แล้วจักที่
้ อืม
เอาลงมือหมากหนึ่งก้อน
กำลังปลูกในเฮือนนะเบี้ยมะพร้าวเตี้ยนี่พี่น้อง
โอ้ยบ่ตกใส่โอ่งโอ่งแตกใช่ไหมจ๊ะ
บ่ถูก
เคาะมาทางนี้ละเบ้าจะมาทางนี้
มาทางนี้มาสิบ่
ให้หมูโอ่งเซ็ตกลุย
เออ <laughs>
ขึ้นเอายื้อเอาขึ้นขึ้นขึ้น
อุ้ยต่อยมาทางนี้บ่ตกดอกใส่โอ่งนะดึงมาทางเฮาพี่เออ กำลังเม็ดมะพร้าว <laughs>
แล้วเตือนแล้วพวกเอามาต้นนะพวก
ฮะ
ต้นนะพวก
อุ้ยสองหมากนี่แหละ
มันแบบนี้
เอ้าบ่ทอบ่สิขึ้นละบาดนี่ในได้ก็แม่นบ่ได้สิขึ้นละบาดนี่พ่อ
ขึ้นติดเนาะ
<laughs>
โอ้ยคือเบาแท้แหละ
ขึ้นปิดเอาพี่น้องเอ้ย
ฮะ
คือเบาแท้
เบามันสิมีน้ำอยู่ว่าจะสั่นมึงดู
เออมันแก่แล้วสิพ่อเฒ่าเอ้ย แก่เบิดแหละ
อืม
นั่นน่ะมันเบาหรอบ่
มาเดียวเลยนะอ่อนอ่อนโผล่ไปจ้ะ
<laughs> เสียวเชียว
เนาะ อ่อนโผล่ไปจ้ะเนาะเห็นเบิ่งอยู่
อืม
หันแก่เบิด มันเบาเบิดเลย
ต้นนั่นได้ละบ่าว หมากยาวนะ
อืม
<laughs> พี่น้อง
แก่บ่
นี่
แก่แล้วแก่แต่มันอ่อน
หมากนี่จะว่าสิอ่อนไปหรืออะไร แต่แล้วก็ไปลุ้นไปชมน้องกันพี่น้องว่าสิกินได้บ่ เพิ่นกำลังต่ออีกนาน
เออ
แก่ไปละ
ปะสองหมากนี่แหละ เพิ่นปลูกไว้ใหญ่พี่น้องเอ้ย สองหมากพี่น้องได้สองหมาก
ตัดไม่หัวดี พี่พี่
หึ ออกนอกบ่ ปะ นักอะไรตัวนี้นะ
นี่กันนะกัน
เดกะเพิ่น
ว่ามันจะบอกคืนบ่วะ
คืนอยู่ดอก คืนซาแต่เก่านะ
ล้มทั้งฟ้าฟ้า
โอ้เพิ่นได้สี่ตาพี่น้องตากะเพิ่น
ง่ายเลย อาจจะตามพยากรณ์อากาศ
กะสี่ตา
ฟ้าเนื้อมุกดาหารอุบลอำนาจ
อืมแล้วดูเครื่องปลูกละลาย ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังสี ผ่าพี่น้องเอ้ย
ฟ้าลองเบิ้ง
สวัสดีพี่น้อง
อืม นี่แหละมะพร้าวก็เอามาแต่เฮือนพ่อเฒ่านี่แหละ
แป๊บหนึ่ง
เออ
นี่ตอนนี้เพิ่นเพิ่นกำลังงานผ่าพี่น้องเอ้ย
กินอิ่มจังคอยว่ากันเฮ้ยอย่าว่านั่นน่ะนั่นนี่
ผ่าเบ่สองหมากกันแหละ
เนาะ
เออแล้วจังขูดขูดใส่พี่พี่เอามาไว้อันนั้นซะก่อนจะนำมาขี้พุ่นมันสิถึก
มาถึงค่ะ
ข้าวน้ำมันอึดนะอึด
อืม
โอ้ยน้าบอกเข้ามาเอาตลอด
พอดีนี่ก็
โอ้ย
จักอ่อนโพดบ่นี่
อ่อน
ว้ายน้ำ
เอ
โอ้ย
เนาะจบเนาะ
พอดีเนาะเวลากันอันนี้ก็พอดี
อืม
น้ำบัด
น้ำมะพร้าว
นายยังได้กระชาหาน้องเพิ่นเอา
อืมมาขายแล้ว เขาอีนาเขาอีแถว
บ่ได้ค่ะใจคนมาซื้อของเรา
อืม
อ๋อแม่น้อย
น้ำลายเลย
แก้ว
สามสิกินพี่น้องเอ้ยกินเหนียวเหี่ยเหนียวห้วย
กิน
ได้กินสมใจพี่น้องเอ้ยอยากแห้งแม่น ได้กินสมใจพี่น้องเฮาบ่ได้กินแต่โดนนะ
กินเนี่ยบอกว่าได้จะออกมา
โอ้ยเนเจาะขนาดนาง
สาวก็จับไว้
คือว่าขูดจ้ะก่อน
พูดกับเนาะ
ขูดใส่ตอนมาใส่ก่อน
มาครับ
น้องจ้า
อืม
พาครึ่งแล้วจ้า
เป็นเลย เป็นเลยจ้า เป็นเลยจ้า
ฮะ ฮะ
ผ่าหัวผู้ชายอย่างกว่านี้พี่น้อง <laughs> ฮ่ออย่าออกเด้อพี่น้องเด้อเอาดิมาหัว
ไหนพอดี
โอ้ยพอดีแล้ว
ฟ้าเออ
อืม เอา
อืม
จัดการเองดอกแป๊บนึง
อยากได้ทำนี่แล้วเอา
เดี๋ยวว่ามันอ่อนเนาะยังพอดี
อืม
พอดีเนาะ
พอดี
ยังพอดีอยู่
นี่
อืม
ไหวมันเสียวไปบอก ได้นะกดลง
ข้าวเคี้ยวตัวน่ะ
วางพันเออผักเขียวแบบ
อืม
โอ้มีพันขาวพันเขียว
ฟาง
พันขาวพันเขียวพันเหลือง
โอ้หัวใหญ่แล้วดูเนาะเราเห็น วัดสุพรรณ
ปลูกไว้ที่นั่นแหละเข้ามาก็
อืม
เอาออกนอนปลูกไปฟังไว้มีบนปลูกแต่ตะกี้มีกุ๊กข้าวพวกนึงมันก็ตาย
ล่างก่อนภาษาเบิ้ง หยุดหยุดหยุดล่างก่อน
แต่เขาอยู่
มา
สำคัญนั่นนี่ก็
ขี้พุ่นล่างขี้พุ่นออก มันสิแซ่บได้เฮ้ยล่างขี้พุ่นออกมันสิบ่แซ่บบ่
ไปว่าว่ามันบ่เกี่ยวกัน
มาแล้วเหรอ
บ่เกี่ยวบ่
ได้เฮ้ย เออ
เจ้าพี่น้องตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกำลังขูดเนาะ
เช้านี่พาเขาหน้า จะหนูได้เช้านี่นะ
บ่
กำลังขูดมะพร้าวใส่เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
กินน้ำกันเด้อจ้าเด้
ว่าเฮาก็สิไปละเดียวกันแล้วน้ำก้าน้ำตะนู
อ ข้าวน้ำหมักกินมะพร้าวพี่น้อง
ชุมชุดแล้ว
น้ำที่มากินมะพร้าวแล้วก็อัน ยังก็แต่เลี้ยงบ้านเฮาเอิ้นเนาะแต่ว่าอันยังก็เพิ่นเอิ้นว่า
แมน
สามะนาว มักกินพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่ได้กินแต่ดนเลย มื้อนี้บุญปากมีพี่น้องได้กินสมใจเลยจ้ะ
มันคือบ่สอนปลาขับคองเห็ดปลาแดกว่ะ
อยู่ในไซน้ำนะไปเบิ่งในน้ำนะ
น้ำมีบ่
ว้าย
น้ำอีหลาอีเลยอุ้ย
ไปเบิ่งโลด
น้ำลายอะไรหรอ
น้ำบ่หลายคือบ่ไป
ห่วย
แยงก็มีใหม่ๆจ้า
บ่มีน้ำเคี้ยวใส่เนาะยายเนาะแล้วก็น้ำตาลเนาะ
อืมแซ่บได้เลยแบบนั้น
แม่น
น้ำตาลเบิด
บ่ใส่ก็ได้นะน้ำมันสดๆโหลดน้ำตาลก็ต้อง
โอ้กันได้กินไม่ใช่ก็ไปซื้อเอาเฮ้ย
แม่น
อืม
บ่ซื้อกระยามะพร้าวบ่
เพื่อนเขาอันใกล้ๆ
อืม บ่ใส่ก็อย่าเนาะ
บ่เฮาบ่ได้หาแต่ใช่หรอก
อืม
เฮาน่ะหมักแบบนี้ได้เฮาบ่ได้หมัก
กินแล้วเอา
อืม
ใส่นะน้ำตาล
เชิมน่ะมันบ่แซ่บถ้ามันหวานก็หวานบ่หวานก็เรื่องของมัน
อืม น้ำมันเองนี่เนาะ
อันน้ำมันเองนี่ก็หวานแหละเนาะ
ที่มึงดู
แป๊บนึง
น้ำมัน
นั่นใส่เลยจอกนะ
เล่นซิมแบบ
หวานอยู่บ่น้ำมันน่ะกำลังกกบ่ได้ชมนะเปล่าแล้วก็ กินเบิ่งแล้วแหละ ถ้ามันหวานก็ให้มันหวานแล้วแหละบ่หวานก็เรื่องของมันแล้วแหละ
อืม
ธรรมชาตินะครับนะ
แซ่บอยู่
ถ้าเอาน้ำตาลใส่ไปนิดนึงอีกแล้วได้
แมน
ถือกินบ่คักมา
เผากะกับเผาโจนหอดไหหน้าพี่น้องเอ้ย
จังหน่อยก็เหยียบฮอดดอกกะเพิ่นดอกจังหน่อย
โอ้ยนี่นี่กระเต่าก็ไม่ได้หวานใส่ได้
<laughs> แล้วซาวปะตาสิลกง่ายเนาะดินนี่เนาะ
ลกง่ายได้เบิ่งนี่
พวดพวดพวดไปแล้วนี่ แบบว่าดินทรายพี่น้องเอ้ย
บ่หน้ามันแคมเฮือนลกของกลางคืนพุ่นเนาะ
โดย เขาทราบนี่
เฮาน่ะสะออนหยังสะออนหน้าดินทรายเวลาแบบหว่านกะแล้วมันลกง่าย ถ้าให้ดำนะเฮาบ่สะออน มันแข็งหัวปมือสิหัก
รับอันว่าปานขั้นบ่ ถ้าปานขั้นเพิ่นก็บ่ได้จังหวัดไหนนี่เป่งน้ำ
แม่นเฮาสะออนตอนนั้น
เอาเป็นอะไรมัน
เป่งอันนึงก็ขาดไปแล้วได้
หว่านกะ
ขาดดุเนาะ
เออ
แม่แม่
น้ำลดแล้วนึงก็ขาดเปื่อยไปเรื่อยๆแล้วได้
โอ้ยตายเลย
อืม
อันตกก้าลก
ไปทางนั้นกับบ้านนาดูเนาะไปทางนั้นเนาะ
ใช่แน่มันเที่ยวง่าย
ทางนั้นก็สิเป็นบ้านนาดู
เห็นละโงกออกที่โนด
ออกลายเดียวนี่กำลังออก
เนี่ยมันคือบ่พายเห็นละโงกมาทางนี้นะ
บ่ได้หาแล้วบ่ได้ไป
ไปเลาะ ไปเลาะเช้านี่บ่มีพ่อดอก
บ่ได้ไปหา
บ่ได้ไปบ่ได้ไป
เห็นแต่พอเนยไปหา ได้พอแกงอยู่ได้ได้หลายเติบไปได้
หาว่ามันออก
พอดีนี่เอาพอดีกิน จะกินเท่านี้แล้วมันหนักแม่นแต่แล้วก็เจอแต่น้อยแก่หน่อยวะ
อืม
ยา ถ้าเฮากับแม่นะเฮาลายมือแล้วเฮาล้อ เบิ่ง
แก่แล้วมันเบาเลย
เออแต่
สด
พี่
อ๋อ
จ้าพี่น้อง
น้องน้ำมะพร้าวสดได้กินสมใจอยากพี่น้องเอ้ยอื
เฮาฉันหัวเฮาไปเอาแล้ว
ม ตอนกับแบบอ่อนๆพี่น้องเอ้ยอืมมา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 แบ่งกัน
เฮาล้อเบิ่งลายมือเฮาอยากกิน
ได้มาแล้วได้พอ
กิน เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี